ฮ้อนเด้อบัดนี้
จนฮ้อน
มามันแถลงข่าวนี่ล่ะปูคันสามตัวแตกมันเป็นสิล่ะจ้ะ
โอ้แตกสามตัว
นายกแถลงข่าวนะ
งวดหน้าสิบ่
เอานี่มาลูก
หกตัวแตกปัจจุบัน
ขึ้นอีกก็ได้
สามตัวแตกมือมือสุดท้ายบ่ปูมือคันผมบ่มาแตกโป๊ะแท้
บ่มา มากระแตกคือเขายังสิได้แขนแขนซ้ำโทรไปหามนตการ
คุเทียเคย
ตั้งหกโมงเช้าเนาะ
โทรกลับมาสี่
บ้านนี้หั่น
เอ้า
บัดโทรครับ
ปูธรรมดาปูกับโทษผมไม่ได้แต่เขาเนาะ
โทรบ่ติดของเจ้าก็ได้
บ่
โทรสองคน
โทรกับบรับนี่จะโทรกลับมาสี่โมงเช้า
บ่
งอนแล้ว
ปกติปูบ่ค่อยบ่โทรนะ
อืม
บัดนี้คันปูโทรกับเจตู่ว่าแม่นั่นปูนมีตัวดีตัวนี่บ่สั่นก็เลยโทรหาปูขึ้นไล่สดโทรเลย
โอ้ยอย่า
หมาหมาตัวนั้นมันจะกัดแมวด้วยนะไล่มันไปนั่นกูปอไปไล่มันโดนผู้ใหญ่ๆน่ะ
กัดกัน
มือสุดท้ายได้บอกปู
เมื่อวานนี้เลย
เมื่อวาน
เอามาอีก
อืม
ได้ปะ
ได้มือเลขออกเลย ได้จังไดเนาะปูคือบ่ได้หมู่เรียงน้ำเลยบ่
เดี๋ยวให้ปูเว้าให้ฟัง
เดี๋ยวสิอธิบายให้
เอาบาดนี้เฮา
สิขอเพิ่นเก้างวดสิได้บ่
นมัสการครับ
กราบนมัสการนะครับ
การนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
นมัสการกับปู
อะไรเก้างวดครับปู่
คือว่าเก้า
ได้ยินแต่เก่าเก่า
ว่าสิขอเพิ่นเก้างวดกูปอไปเอาโต๊ะมานั่งกันน่ะบังร่มให้เจ้าน่ะ อันนี้เลยอยู่
อยู่กับปู่
สัญญาณก็หายพุ่น
สัญญาณก็เสียพร้อมบังฮอดสัญญาณ
โอ้ยล่ะ
เว้าคักเนาะปูนี่ติ
ได้นั่งวี
คักตอนสามตัวแตกนี่หรือว่ามันเป็นจังไดมาจังไดล่ะปูบัดนี้
อันนั้น โอ้ยไทบ้านเพิ่นนั่นเอาเสียกมาหาย
โอ้เสียกัน
บอกเพิ่นจะโดนละละเพิ่นบัดลืมเพิ่นว่า ว่าว่าสิเอามาให้แต่วันศีลนั่นล่ะบัดนี้บัดมื้อนั้นบัดหลังวันศีลแล้วเอามันแม่นบ่ล่ะนั่นดอกกัน มันบ่แม่นวันศีลแล้วมันสิคิวบ่ล่ะวะ
โอ้เอาเสียกมาเฮ็ดบ่
แม่นก็เลยเฮ็ดเบิ่งผู้ดีเฮ็ดยามมื้อเช้า ไปก็ห่วย ไปเฮ็ดแล้วมันเห็นเนาะ
อืม
มันมีเลขสองเลขแปดเลขหนึ่ง
สองแปดหนึ่งแม่นบ่ปูที่เฮ็ดออกมาได้
เออก็ ก็สิว่าก็สิว่าสองแปดหนึ่งบอกกันมนต์อากาศ
เห็นแล้วค่ะ
มันมี
เดี๋ยวจะจับปุ๊บ
มันมีสองมีแปดมีหนึ่งแม้มันเลี่ยงกัน มันมันใหญ่อยู่ในกัน อันมองกัน บาทน้ำมนต์เห็นไหม
ตัวเข่านี่คือสองแปดหนึ่งเนาะปูสามตัวแตก
แม่น บาทในผู้เพิ่นเอาเสียกมาให้เพิ่นก็มาเบิ่งปูตัวใดว่าซั่นเขาเจ้าเบิ่งเอาว่ะ โอ้ยสองแปดหนึ่งก็คักว่าซั่น เราก็พากันห้วยว่ามันรถปิกอัพหนึ่งไปพาไปเหมาซื้อทางใดบ่
โอ้
ซึ่งไม่ออกเขาเจ้าเห็นว่าเขาเจ้าไปขึ้นพากันขึ้นรถไปวุ่นวันวุ่นวันว่าซั่น
ซุมไทบ้านเพิ่นถือนำบ่ปู
ง่ายถือเบิดแล้ว
ฟังแต่ว่าเมารถไป
บ่ถือแต่เสาหัวตัว
ถือแต่เสาหัวซั่นแหล้ว ผู้ใดก็ได้ตรวจเด้อตรวจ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 อย่างเดียวเนาะ พูด ว่าเจ้าคือบ่เอาหกกลับ บ่ได้เอาแล้วว่าซั่น
อยากจับมาติ่งเด้เนาะ
หกกับสิ
เจ้าบ่เอาหกกลับเลย ผู้อันผู้คนตัดอัน สองตัวเพิ่นก็ถืออยู่นะถือสองตัวนำ
ครับ
เพราะว่าเพิ่น
ตัวมันก็ถือ
เพิ่นซื้ออัน
ตัวอยู่แล้ว
สองแปดหนึ่งซื้อแปดหนึ่งหนึ่งสอง จังซี่นะสองแปดไปจังซี่นะ ก็จะซื้อ
ซื้อจังได้ก็ถือเนาะปูเนาะ
แม่น
เสือกเสือกนี่เอาเอาครั้งแรกเลยบอกปู่
แม่นเอาครั้งแรก ว่าสิขอเพิ่นเก่างวดจักสิได้บ่
อันนี้งวดหนึ่งงวดแรกไปแล้วเนาะค่ะ
งวดแรก
อีกแปดงวด
ว่าคุณละวัดศีล
ปูต้องเอาทุกวันพระแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
มื้อนั้นก็บ่ได้เอาวันพระมื้อนั้นมันก็กลายวันพระมามื้อหนึงแล้ว
เพิ่นอยากให้แห้งเนาะปูเนาะ
มันมันงวด
เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ปิดตำนานปูลึกลับเพิ่นเลย
เพิ่นเลยมาซอย
มาซอย
บ่ให้ปิด
บ่ให้ปิด
นี่อันนี้เสียกไว้เอาไว้อันนี้
โอ้
นั่นอยู่ศาล
เออ มันอยู่หั่นล่ะปู
บ่กล้าไปเอา
ให้มันอยู่พุ่นเลย
ให้มันอยู่พุ่นล่ะปู
เพราะว่าเราเขาในห้องบ่ได้เด้
วันนี้ปูสิเอาอีกมื้อใดค่ะ
วันศีล
มันพระ
อืมวันพระ
แต่ตัวเลขที่ขึ้นกับด่านเมื่อนี่เป็น
ฝันฝัน
บ่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ผู้เฒ่าผู้ผู้เก่าหั่นล่ะ เราถือแนวสาบเกียงมาพร้อม
เป็นไง
ถือเกียงมาบ่ปู
แม่นเกียงสาบปูนเฮานี่
ครับครับครับ
เพิ่นว่าเอา เอาเอามองตัวเก่านี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดคือห้องคือห้องน้ำเฮานี่คือห้องกุฏินี่แต่ว่ามันพังอะนะเพิ่นจะเอาปูนมาสาบ
เพิ่นสิเอาปูนมาสาบ
เออแต่ว่าบ่มีปูนดิ
บ่แม่นเพิ่นนั่นอยากให้เฮ็ดศาลใหม่บ่ปู่
จักว่า แต่ว่าถือเกียงมาพร้อม
ค่ะ
นะถือเกียงมาพร้อม
เพิ่นอยากไปบ้านอยากได้
เพิ่นว่าเอาหมองเก่าไว้แล้วนะว่า
เอาหมองเก่าเลยที่ปู
แม่น
มันฝนตกหลายมื้อหลายแล้วอั่น บ้านเพิ่นรั่วบ่เพิ่นจังไดปู่
มันจืนบ่
มันเจ้าของเสือกบ่ปู่
จักว่า มันเจ้าของเสือกแต่ว่า
ว่าหมองเก่า
หมอเจ้าของเสือกกันยังหนุ่มๆอยู่อายุวังยี่สิบกว่านี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่นะ
ก็อันนี้เป็นผู้เฒ่า
เนี่ยอันนี้เป็นผู้เฒ่า
เพิ่นถือมาแล้วเพิ่นบอกบ่ค่ะปู่
อ่าเพิ่นถือเกียงมา
ค่ะ
ถือเกียงอันนั้นมา
แล้วเพิ่นบอกปู่เลยบ่จ้ะ
แม่น
เพิ่นว่าจังไดอีกค่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใด มีแต่ว่าจังซี่ล่ะกัน แล้วกัน นั่นเลยปู่ก็เลยหูเมียขึ้นมาก็เลยมา ลบออกแล้วก็เขียนไว้ แต่ว่าความฝันนั่นนั่นก็ถืออยู่ดิเพราะว่าผู้ชายสามคนกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งเห็นบ่ที่ต่องวดน่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นสีผู้ชายกับน้ำหาน้ำหกเนาะ
ค่ะ
กันเฮาตีถือเฮาบ่ไปตีอีหยังบ่สามห้าพุ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่ากันยังว่าผู้ชายผู้นึงผู้ชายสามคนมา
ค่ะแม่น
เห็นบ่ล่ะกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งเด้อมันก็เป็นสี่แม่นบ่
ค่ะ
เป็นสี่กับผู้เฒ่ากันปกติก็ซื้อสี่เก้าสี่หกแหวงสินะเฮาก็อิหยังสาม
สี่ห้าสี่หกเขาไปเอาสามเพราะว่ามาสาม
มาสาม
บ่ได้ไล่
เพิ่นบ่ได้ไล่ผู้ผู้เฒ่าหั่น
เป็นสี่เนาะ
เออเป็นสี่
มันบัง
มันก็สิอันนี้ก็คือกันเด้มีมาสองคนเด้อมีสองวัน
มีสองนำมันบ่ปู
แม่น
โอ้พ่อปูจับมาให้แล้วเนาะ
เออ
เพิ่นมาสองคน
แม่นมาสองคนเด้อ
ถือเกียงมานำ
แม่นถือเกียงมาอันหนึ่งเกียงนะ
จ้า
ถือเกียงอันหนึ่งเกียงกับอันหนึ่งกับอันหนึ่งเห็นบ่
มีหนึ่ง
เกียงกับเกตนี่
อืม
กันบ่เกตกับเก้าไปจังซั่นนะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ตีเป็นเจ็ดก็ได้ตีเป็นเก้าก็ได้มันบ่
เออก็แล้วแต่สิตีหรอกว่าก็แล้วแต่ซี่เพิ่นสิตีเอา
แต่ว่า
ฟังไว้ฟังไว้
ครับตอนนี้
ผู้เฒ่ามาสองคน
ตอนนี้
ถือเกียงมาหนึ่ง
ครับตอนนี้มันต่อหัวที่เนาะปูเนาะ
แม่นอันนี้ต้อง
แล้วห้าสามเลยค่ะปู
หึห้อยหาสามกับปูก็ตีซุ่มกันแล้วหาสามก็ได้ตีเอาคืองวดเมื่อกี้แล้วมันเอาบ่ถือเห็นบ่ล่ะตีแปดเก้าหุ่นเห็นบ่หั่น
อันนี้แต่ว่าอันนี้ปูที่ตีผู้ชายมาสองคนถือเกียงมานำเนี่ยเป็นสองหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
แม่น สอง
ส่วนหาสาม
เราเพิ่นว่าหั่นหมองเก่านี่ละระวังสิแหม
หมองเก้า
เออหมองเก่ามันต้องเลขตัวเก่านำ
มันต้องมีเลขตัวเก่านำ
แม่นบ่ เออมันต้องมีเลขตัวเก่าแม่นบ่ล่ะ
สองหนึ่งนี่ก็เลขตัวเก้า
เออสองตัวเลขตัวเก่าจังซี่นะคือคือตีแบบนี้เฮ้ยสิตีถือคืองวดเมื่อกี้นี่บ่บูหรอกว่า
อืม
งวดเมื่อกี้นี่ฝันว่าผู้ชายสามคนกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ลองลองให้ เอฟ ซี เพิ่นตีเบิ่งเอา
กับรอเบิงเลขเสือกอีก
เออก็รอเบิ่งเลขเสือกอีก
เนาะค่ะปูเพราะว่า เลขเสือกนะปูขอเก้างวด
แม่น
ได้ไปแล้วงวดหนึ่งเหลืออีกแปดเนาะค่ะ
ก็เลยว่าขอเก้าขอเก้างวด มันจังสิศาลาจังสิแล้วจังสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้เด้ก็เลยขอเก้างวดจังสินั่นบ่ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปนะ
ขอเข้าหวดติปู
แม่นอันนี้ก็ลองๆเอาไปหาเบิ่งเบิ่งกันก็ได้หาเที่ยมันเต็มอีก
ครับ เห็นลอตเตอรี่หยิบจับไว้
เห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่มันเต็มฮะมันอั้นฮะ
หนึ่งสองปูหนึ่งสองอันนะปู
เห็นบ่ มันอั้นที่อัน เฮาอันนั้นมันซุ่มนั้นมันก็อันเบิดแปดเก้ามันก็อันห้าสามมันก็อันงวดนี้ซื้อเลยห้าสาม
งวดนี้ซื้อรถ
อืมเพิ่นว่าหม่องเก่าเด้หม่องเก่าก็ต้องเอาห้าสาม
เพราะว่าเพิ่นว่าหม่องเก่า
เออหม่องเก่า
เพราะว่างวดก่อนนี่ของปู่แตกหาสามแม่นบ่ค่ะหมองนี่ที่ฟันเจียวนี่
บ่งวดก่อนนี่เราปูให้หาสาม
งวด เพิ่นให้ห้าสามงวดก่อนนั่นน่ะ
วันนี้เพิ่นว่าหม่องเก่าหรือว่าเลขที่ปูให้ไปเนาะปู
ย่าน เออย่านมันมาห้าสามมันนะก็เลยให้ห้าสามนี่นะ
หม่องเก่าแต่ว่าแปลความหมายหม่องเก่านี่
เออต้องแปลความหมายความดีก็จีดแต่ว่าตีนี่ละตีความฝันรถผู้ชายผู้เฒ่าสองคน ถือเกียงมาหนึ่งเกียงปูนสาปูนเท่านี้
ครับ
เกียงสาปูน
แม่น
เป็น
ผู้ชายจะคนบ่ค่ะ
แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาหรอก
ผู้เฒ่าที่บ่เป็นเก่าอยู่บ่ปู่
จากแล้วก็ตีเอาก็ยังว่า คืองวดก่อนน่ะเห็นว่าผู้ชายมาสามคนกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็มาร่วมกันมันสิเป็นสี่แม่นว่ากันปกติเฮาก็ต้องสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าถึงหกสี่ไปจังซั่น
ห้าพันตีสามเก่า
เออเฮาก็ตีสามเก้า
ครับ
เห็นบ่ล่ะ มาสามเด้เฮาก็บ่ได้ร่วมเราใส่น้ำอันนี้คือกันนี่ระวังดีๆนี่ตีเบิ่ง
ปูมักตัวใดปูอยู่นี่
ฮะ
มักตัวใด
ไว้
เป็นพิเศษ
นี่เรามาหาสามนี่ล่ะกับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
หาสามกับหนึ่งเกตนะปูเนาะ
อ่าสี่รอดสองหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าสามตัวปูตีไว้สองหนึ่งเจ็ด
แม่นบ่ต้องกลับ
กับห้าสามบ่ต้องกลับบ่ครับปู
เออสัตว์ทั้งนี้ออกหนึ่งเจ็ดสองซะละ
สองหนึ่ง
บางหนึ่งกับบางหนึ่งสองแปดหนึ่งมันยังออกแปดหนึ่งสองเนี่ยปู
เออนั่นแล้ว
สองหนึ่งเจ็ด
สิบบ้านซาหาบ้านลือกับปูลึกลับนี่แล้วพาหมู่เพิ่นมีเงินก็ได้
สามตัวแตกตลอดตะกี้สามตัว
แม่น
ปู
จนแอดได้นำหาเนาะ
ปูมากที่สุด
ฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับห้าสามนี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดกับห้าสาม
แม่น
เลขมากที่สุดเนาะปูเนาะ
สิหาคืนไว้อยู่นี่
ห้า
ห้าสาม
บ่ปู
แม่นโอ้งวดเมื่อกี้นี่เบิดเป็นห้าสามนี่ตั้งสามสิบสามสิบสี่สิบใบนะห้าสามตัวเดียวนี่
ซื้อหลายบ่ปูหาสามบัดนี้
ออกห้าสามมานี่โอ้ย
แผ่นดินเดียง
เป็นดินเดียงเลย
สลาแล้วเสร็จบ่ปู
เมื่อวานนี่ว่าสิเกียกขี้ดินอยู่นี่ผู้ผู้เดียว
โค้งสุดท้ายนี่คือตัวใดของปูสามตัวงวดที่แล้ว
อันนั้นงวดที่แล้ว
อืม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
แม่น
มันออกแปดหนึ่งสองบ่
ออกแปดหนึ่งสอง
สามตัวโต๊ดเลย
กลับมาแม่นอีกได้นี่ปูสามตัวนี่
บ่แน่แล้ว
แต่เก่าเขาจังหวัดติดค่ะที่แม่นแม่นๆป้าดเขาเบิดพรรษา
โอ้จนออกพรรษาพุ่นนี่
บอกเบิกทรัพย์น้ำหาปูลึกลับแน่เนาะตะกี้
เออแม่นผู้ได้
ออกพรรษา
ไปหา
ตะกี้ก็จังตะกี้ก็จังซี่ล่ะก็สามตัวโต๊ดสามตัวตรงสามตัวโต๊ดสามตัวตรงอยู่นี่ล่ะ
อ่ะปู่กลับมาแล้วเนาะค่ะ
บ่แม่นว่าสิปิดตำนานได้ปู่บัดนี้สิเปิดตำนาน
เปิด ตำนานเอา
จากปิดเป็นเปิดเขียนสะเลใส่
บอบอนี่ล่ะมันจังค่อยเอาเพชรเอาเพชรมันจังขัง
นี่ละมันจังขัง
ปู่เพิ่นก็บ่ให้ปิดเลยเนาะเพิ่นให้
อืมจังซี่ละ
ต่ออยู่
เพิ่นบ่ให้ปิด
ว่าสิปิดปิดบ่ได้คือสาม
เสียดายธรรมดามามือหวยออกเด้
ปกติลูกซอมันนี่บ่พลาดเด้
แต่เก่า แต่เก่าเจ้าตัวมา
เออ
นั่นแหล้ว
เราสิมาเมื่อ
เออมาตลอด
บ่มางวดเดียวเขาซ้ำ
มา
มางวดเดียวแตกสามตัว
แตกซ้
แม่นเจตู่ก็
ป้าจุมเนี่ยป้าจุมนี่แล้วก็มาเมื่อจังซั่นแล้วเราสิซื้อน้ำ